ประเด็นนะฮะสามฝากด้วยกันไปยังรัฐบาลนะครับฝากแรกนะครับท่านประธานครับยังขอนะครับขอโอกาสให้ประชาชนนะสามารถที่จะเลือกร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงท่านประธานครับตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะครับออกมานะครับผ่านเอกสารที่เป็นจดหมายนะครับข่าวของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งมีติดปมประเด็นที่เราแต่ละพรรคการเมืองทั้งสามพรรคการเมืองนะฮะต้องพยายามหาทางแก้ไขนะฮะว่าจะต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าไปตามเหตุผลว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างได้โดยตรง
เฮ้ย
พรรคการเมืองทั้งสามพรรคนะก็พยายามจะหาทางแก้นะครับว่าจะเลือกผู้ร่าง
ตรงนี้นั่งหลัง
ได้อย่างไรครับท่านประธานครับสิ่งนี้นะครับต้องเรียนว่าสิ่งนั้นมันเป็นเพียงแค่จดหมายนะฮะของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เป็นคำวินิจฉัยเต็มนะครับท่านประธานครับวันที่ สิบสี่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะฮะก็จะมีการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมหมวด สิบห้า และก็มาตรา สองห้าหก ที่ทั้งสามพรรคการเมืองนะครับเสนอมาอย่างน้อยที่สุดนะฮะอย่างวิงวอนไปยังเพื่อนสมาชิกรัฐสภานะครับว่าอย่าเพิ่งปิดโอกาสนะฮะเรื่องของในเชิงหลักการว่าให้สสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่ท่านประธานครับถ้าย้อนดูนะครับว่าคำวินิจฉัยที่อาจเราอาจจะสมมติฐานว่าเป็นคำวินิจฉัยนะครับทั้งที่เป็นแค่คำแถลงไม่ได้เป็นคำถามที่ผู้ถามถามไปนะครับต้องระบุว่ารัฐสภาไม่อาจนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลนะฮะจะกระทำได้นะครับดังนั้นผมคิดว่านะฮะเป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลนะฮะท่านนายกเองนะครับก็บอกว่าประชาชนเป็นผู้มีบุญคุณกับท่านนะครับท่านรองนายกบวรศักดิ์เองก็บอกว่าเหตุผลที่ต้องทำประชามติก็เพื่อที่จะยืนยันว่าอำนาจสูงสุดของประชาชนอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน เราพิสูจน์กันเลยไหมครับว่าก็เพื่อที่จะผู้มีบุญคุณเราก็เพื่อที่จะอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนหรือแม้กระทั่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับที่สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ระบุไว้ว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนเราก็ถามประชาชนไปเลยครับนะฮะในการทำประชามติที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะปลายเดือนมีนาคมพร้อมกับการเลือกตั้งเนี่ยครับว่า ประชาชนประสงค์ ไม่ว่าจะประชาชนเขาหรือเธอเหล่านั้นนะฮะอยากจะเลือกตั้งอยากจะเลือกสสรโดยตรงเองหรือไม่ครับผมคิดว่าอันนี้แหละครับจะเป็นการพิสูจน์ว่าเรามองเขาเป็นผู้มีบุญคุณเรามองเขาเป็นผู้มีอำนาจอธิปไตยเรามองเขาเป็นผู้มีอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญจริงหรือเปล่านะครับผมคิดว่านี่เป็นภาระที่รัฐบาลนะครับที่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลสี่เดือนบวกอาจจะบวกสองเดือนรักษาการนะครับต้องทำนะครับฝากที่สองครับท่านประธานอย่างเร็วนะครับเรื่องของการทำประชามตินะสิ่งที่จะการันตีว่าประชามตินั้นเป็นประชามติอย่างแท้จริงบรรยากาศต้องเสรีและเป็นธรรมครับท่านประธานและสิ่งนี้นะฮะไม่อาจเกิดขึ้นได้ครับรัฐบาลเองจะต้องสร้างบรรยากาศเหล่านั้นและรัฐบาลจะอยู่เฉยไม่ได้นะครับถ้าหากว่าย้อนกลับไปนะฮะการทำประชามติวัน ปี ห้าเก้า นะครับขณะนั้นนะฮะก็มีกระบวนการกลไกองค์คาพยพต่างๆของรัฐที่จะส่งเสริมให้ ประชาชนตระหนักรู้หรือออกมาใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามตินะครับดังนั้นผมคิดว่าตลอดระยะเวลา สี่ เดือนบวกอีก สอง เดือนนะฮะรัฐบาลต้องมี action plan ขอใช้ภาษาอังกฤษนะว่าจะทำอย่างไรบ้างเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างเสรีและเป็นธรรมอีกประการนะครับท่านประธานครับ ต้องเมื่อรัฐบาลนะครับระบุว่าจะมีการยุบสภาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมผมคิดว่าการออกเสียงมติครม.นะครับอย่างน้อยที่สุดนะฮะภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคมอังคารที่ ยี่สิบ มกราคมต้องมีการมติครม.ในการออกเสียงประชามติแล้วนะครับผมคิดว่าเหล่านี้ต้องพิสูจน์ครับท่านประธานเวลาก็มีเหลือน้อยนะครับดังนั้นรัฐบาลต้องพิสูจน์ว่าจริงใจแล้วก็มองว่าประชาชนนะครับเป็นผู้มีบุญคุณมองว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยมองว่าประชาชนเป็นผู้สถาปนาเป็นผู้มีอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงหรือไม่ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ